สวัสดีค่ะ ตอนนี้สิพาลูกชายมาเบิ่งสัตว์เลี้ยงนะคะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิพาเข้าไปเบิ่งนะคะ แมวเหมียวก็บ่ทันได้เคยเข้าไปเทื่อนะหม่องนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันค่ะ โอ้ย แดดเหลี่ยมตา
ก่อนเข้าไปในร้านค่ะพี่น้องค่ะ มาเบิ่งตู้หยอดเหรียญกันก่อนนะคะพี่น้อง ตู้หยอดนี่เป็นตู้หยอดอาหารสัตว์ค่ะพี่น้อง มีเบิดซุอันซุแนว ทั้งตั๊กแตน จิ้งหลงจิ้งหรีด หนอนเหนิน มีเบิดค่ะพี่น้องค่ะ นี่ เฮ็ดสะดวกสบายถูกใจแฮงค่ะพี่น้อง โดยบ่ต้องเข้าไปในร้านเขา หน้าร้านก็มีหยอดเหรียญ ปานขนมปังค่ะพี่น้อง โอ้ จะแม่นเฮ็ดดีคัก ก่อนที่สิร้านปิดก่อนนะคะพี่น้อง แมวเหมียวก็ฟ้าวจั่นมาจากที่ทำงานค่ะ มาพาลูกชายมาหาซื้อสัตว์เลี้ยงเขานะคะพี่น้อง นางกำลังเห่อแมงมุมค่ะพี่น้อง โอ้ย เงิดลูกชายหลาย คิดได้จั่งใดอยากเลี้ยงแมงมุมพะนะพี่น้อง ไปหาจับแมงมุมนำซอกบ้าน นำซอกข้างกำพงกำแพงมาใส่ตู้โหลขวดโหลไว้ แล้วก็ให้เหยี่ยกินพี่น้องเอ้ย แมวเหมียวก็จักสิเว้าจั่งใด ป๊าป๊าเขาก็เลยบอกว่า ไป วันนี้ไปหาซื้อแมงมุมให้ ว่าซั่น นางดีใจหลายแฮงค่ะพี่น้องค่ะ นี่เห็นบ่ มาเบิ่งอุปกรณ์แต่ละอย่างก็บ่แม่นถูกๆ เด้อพี่น้องค่ะ เลี้ยงแมงมุมแต่ละอย่าง พุ้น อ้าว นี่เห็นบ่ อุปกรณ์การเลี้ยงพวกสัตว์ต่างๆ นานาค่ะพี่น้องค่ะ เฮือนแมวเหมียวนี่ว่าสิบ่มีสัตว์จักโตแล้ว ก็ยังมีกระต่ายมาโตหนึ่งค่ะพี่น้อง กระต่ายหลงมาให้ต้องได้เลี้ยงค่ะพี่น้องค่ะ นี่ พอเบิ่งข้างบนแล้วเขาก็สิมีโชว์เกี่ยวกับอาหาร ส่งอาหารสัตว์ ข้างล่างอุปกรณ์เกี่ยวกับเลี้ยงสัตว์นะคะ พอลงมาด้านล่างนะคะพี่น้อง ก็มีสัตว์ มีงูนะคะ ร้านนี้เพิ่นสิเพาะงูขายค่ะพี่น้อง แต่สัตว์ตัวอื่นๆ ที่มีในร้านก็คือนำเข้ามาค่ะพี่น้อง คือรับจากผู้ผลิตมาอีกเทื่อหนึ่งนะคะ แต่เพิ่นสิเลี้ยงตั้งแต่งูเพาะขายนะคะพี่น้องค่ะ นี่ งูร้านนี้ก็ค่อนข้างที่สิหลายกว่าสัตว์เลี้ยงอย่างอื่นค่ะพี่น้อง แล้วก็กิ้งก่านี่เพิ่นก็รับมาคือกันค่ะพี่น้อง โอ้ย สะออนแฮงค่ะพี่น้อง พุ้น
อุ้ย มีฮอดแง้บ่นี่ ตาย แง้ แย้บ้านเราอ่ะ โอ้ย แง้ฝรั่งก็มีพี่น้องเอ๋ย
ร้านนี้ถ้าซื้อสัตว์เลี้ยงจากเพิ่น เพิ่นก็สิมีใบการันตีนะคะพี่น้อง เป็นใบประกอบเกี่ยวกับสัตว์เองนะคะ เพื่อป้องกันการคอนโทรลนะคะ เพราะว่าบางเทื่อเฮามีสัตว์เลี้ยงสัตว์ป่าในครอบครองจั่งซี้ค่ะพี่น้องคะ เขาก็สิมาตรวจว่าเฮาเอานำเข้ามาโดยที่บ่ถูกกฎหมายค่ะ เพิ่นก็เลยออกใบ รับรองให้ค่ะพี่น้องว่าเป็นสัตว์เลี้ยงที่ได้มาจากร้านของเพิ่นค่ะพี่น้องบ่ได้แอบแฝงเอามานอกเองค่ะพี่น้องค่ะนี่เห็นบ่ร้านนี้ก็ดีดีเพิ่นแนะนำการเลี้ยงอย่างดีค่ะพี่น้องค่ะว่าเฮ็ดจั่งใดมาจั่งใดนะคะพี่น้องมื้อนี้ซื้อไปเพิ่นก็มีส่วนลดให้10ยูโรค่ะพี่น้องค่ะ
อันนี้
ดีแฮงเพิ่นก็แนะนำ
นี่อันนี้มันมีอุ้ยนั่นสวย
อันนี้ก็เป็นกล่อง
นี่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 
ไอ้
นี่
แมงมุมหลายๆสายพันธุ์ค่ะพี่น้องค่ะแต่อยู่ในร้านเพิ่นเป็นสายพันธุ์ที่ไม่มีพิษค่ะพี่น้องนี่
อันนี้เท่าไหร่นี่
อันนั้น
อันนั้นมันบ่มีใยดูว่าอันไหนมันเอาตัวเล็กๆก็ได้ 30
เอาไปเลี้ยง
นี่นี่นี่พันนี่35นี่ หรือจะเอาตัวนี้นี่ทางกำแพงนี่
มองมาเห็น
นี่
เขาไม่มีเต่าน้ำเลี้ยงเหรอเอากบ ตกลงเอา60เลยเหรอมันมีต้องเป็นคนจ่ายให้มันเขาบอก
ล่าสุดนึกว่าป้าป้าชวนมานึกว่าป้าป้าสิเป็นคนจ่ายบอกว่ามิมีเป็นคนจ่ายพะนะพี่น้องราคาโตแมงมุมนะ60ยูโรค่ะพี่น้องยังไม่รวมอุปกรณ์เด้โอ้ยขาเริ่มสั่นละค่ะพี่น้องค่ะ
สรุปแล้วอยากได้แมงมุมค่ะพี่น้องค่ะก็ได้ซื้อให้นางเนาะพ่อมีหมู่ในห้อง <laughs> ซื้อแมงมุมไปเลี้ยงจะเป็นยังไง อันนี้คืออะไร
เนี่ยถ้าเอาอันนี้ตกกัน
เดี๋ยวนี้พ่อ กบพิษไม่ต่างบ่เลี้ยงกบพิษติลูก ลอกลาย
หัวเป็นรูปหัวใจ
มันงงว่าทำไมเขาต้องเอาหัวกะโหลกอันนั้นมากินคนเหรอ
เขาอาบแดด
เนี่ยมันต้องมีกากไม้
เฮ้ยดูดิมัน
มือแต่ว่ามันจับกิ่งไม้
มันสิจับจังซี่มือมันบ่แยกออกจากกันพูดน่ะไปแล้ว ไปแล้ว บักพร้าวบักพร้าว2ยูโรบักพร้าวมะพร้าว
22
มะพร้าวอันนั้นมะพร้าวทำมาจากไอ้เรซินโอ้ทำมาจากปูนปลาสเตอร์22พุ่นโอ้อุปกรณ์ เบิ่งไม้ไม้ไว้ให้แมงมุม ไว้ให้งูอยู่16ยูโรพู้นแหล้ว เบิ่งค่ะเอาโกแนนบ้านเราก็พอแล้ว
ขอนไม้โอ้สวยอ่ะ อันนี้ตัวเมีย ตัวเมียหรือเปล่า ฮัลโหล ฟังหูเรื่องไหมเนี่ย โอ้ยตาหน่วยหน่อยๆเนาะ
ตามหมด
บางตัวมันตัวใหญ่ตาใหญ่ไม่ใช่เหรอ หรือเป็นแค่นี้
เป็นบางตัว
เนี่ยมันมองแม่ แต่มันมองแม่ เนี่ยลอกเล็กลอกเล็ก
เป็นอาหารนะ แต่ว่าแมงมุมอ่ะมันจะโดนกิน
ว่ามันสิถือกัด
เตะแล้ว
แมงมุมว่ามันจะถือกินนะ
เอาตั๊กแตนอ๋อนี่สายคนละสายพันธุ์
ไม่แต่ว่าน่าเอาอย่างเงี้ยไปให้มันกินเล็ก
จะกระโดดออก
ๆตัวเล็กๆอ่ะให้มันไม่งั้นแมงมุมเราโดนกินแทน
อันนี้แมงสะดิ่งเด้อพี่น้อง แมงสะดิ่ง แมงสะดิ่งน้องขายหอดเมืองนอก เอ้ยนะ โหดพวกแมงสะดิ่ง อันนี้เป็นตั๊กแตน อันนี้ก็ตั๊กแตน อันนี้ก็ปลาตังกาไง เป็นอาหารสัตว์
Kan ontsnappen. Hè, dus dat gaat niet als je dat terugknopt en je zit daar aanvallen en dan nu komen gesprongen.
เอาไปขั่ว
Natuurlijk, als je met je krekel hier begint te smeren, ja, dan kan dat wel, want dan heb je beestje heeft genoeg.
อันนี้ อาหารนก
Hè? Ik ga altijd proberen te vluchten.
บ่อยากพากหลายค่ะพี่น้องค่ะได้มาแล้วก็ต้องประกอบตู้เอาแมงมุมเข้ากล่องค่ะพี่น้องความบันเทิงก็กำลังสิเกิดค่ะพี่น้องเบิ่งเอาโลดเอ้ยเงือดหลาย
มันไหม
มันบ่ออกดอกมันย่าน เอาฝาออกทีเนี้ย มันสิออกจากกล่องได้บ่ล่ะ
เดี๋ยวรอต้องให้รอมันไต่ออกก่อนแล้วค่อยจะเอากล่องออก
มันตกใจสูง
ไม่ไหวเง
อุ้ยบ่ตาย ตื่นเต้น
เดี๋ยวมันวิ่งป๊าป๊าพอแล้ว
มันตกใจ
เดี๋ยวมันตกใจ
เอามือไปจับกล่องรถพ่อ
เออ
มันน่ากลัวเกิน
ป๊าป๊าอย่าไปคว่ำมันเดี๋ยวมันตกใจเห็นไหมน่ะ
เออเอียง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 
เอียงไปอีกทางหนึ่งได้ไหม
เอามือจับกล่องรถ
เอียงมันไปอีกทางหนึ่งได้ไหม
ไม่ปล่อยให้มันเฉยๆแต่มันก็ไต่ออกมาป๊าป๊ารอไม่ได้ดูแต่มันก็คว่ำนะมันไต่ออกมา
มันใกล้ต่อ
ทำก็มันไต่ออกป๊าป๊าอย่าไปทำมันนะ
หาเลย เกือบไม่ทัน ปิดเกือบไม่ทัน
เกือบอะ
สร้างอ่ะเป็นมัน
ต้องนั่งเบิ่งอยู่เนี่ย
มันบ่กล้ากับของยังบ่กล้าเฮ็ดกลัวกันทั้งบ้านเอาตะเกียบ เอียงไว้น่ะ อะไร
ปล่อยมันก่อนหน่อยว่ามัน
เฮ้ยเนี่ยมันเขาทำบอกมันทำอย่างนี้มันกอดหน่อย
ทำยังไง
ยายป๊าป๊า
มันชินก็เออนั่นแหละนั่นแหละเออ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 บัดนี้ก็
ตอนนี้เอามือเข้าไปเร็ว
เอาตะเกียบเอาตะเกียบคีบเอา
ไม่ตอนนี้เอามือเข้าไปหยิบพลาสติก
ไม่
เอาตะเกียบ
ไม่ต้องนี่ต้องเอาตะเกียบอะดันนี่ออก ดันไปทางหุ่นอะ เออต้องเอาตะเกียบค่อยๆดันไป
เออแล้วบัดนี้คีบออกคีบออก
แล้วตอนนี้เอามือเข้าไปหยิบพลาสติก
เฮ้ยแต่คีบมันต้องเปิด
กว้าง
มันต้องเปิดกว้างอะอะไร
แรงนะ มึงอย่ามาเร็วนะเว้ย มึงอย่ามาแบบเร็วนะเว้ย
ไปแล้วพ่อ
ขีบได้ดี
เฮ้ยมันอยู่ใกล้ๆกัน
เร็วๆเอามือหยิบเลยทีเนี้ย
เฮ้ยมันมาใกล้ตรงนี้เกินอาตางเอามือหยิบเลยมันลงซะเอง
ไม่เป็นไร มันอยู่ข้างบน
ตั้งเอามือหยิบเลย
มาเอาให้มือดิวะ
เอามือมันต้อง
เอามือเหยียบกล่อง เอาเปิด
เบิ้งต้องเคลียร์นี่มาด้านนี้ก่อน
มันจะกระโดด มันจะกระโดดนะมือ
มันช้าหยิบเลย
ต้องเคลียร์นี่มาด้านนี้ก่อนตัว
มามาปาไม่เกี่ยว
มันช้าโอ้
อืม
ยเถอะ
กระจอกนี่ก็เสียงดัง
สุดจะมาย่านหยัง
เอาจิ้งหรีดให้มันตอนนี้ตัวหนึ่ง
เอาจิงหรีดมาป่ะนี่
อยากเห็นมันกินอะ
ตัวเดียวเอาแค่
อยากเห็นมันแลนขุบอะ
มันขีบกับว่าท่านดอกอันนี้อ่ะตัวหนึ่ง
ให้ยัง
มันบ่ได้
เฮ้ยแซม
ที่ห้อง
อย่างว่าตายแล้วยัง
แต่เว้ย
ตายปะ
เอาเปิดเอาเปิด
เอาทีนี้จะเอามือเข้าไปเหรอ
ใส่เงียมัน
มันบ่ขยับมันก็สิอยู่จั่งซี้ตลอดอะ
แมงมุมอยู่ใส่
เดี๋ยวถามว่าไปใกล้ๆมันก็ค่อยอันนี้
เราปล่อยให้มันอีกตัวหนึ่งไป
ลอยมันลง มันก็อยุงสิละสร้างมัน
แล้วอาหารมันอยู่ไหนอ๋อตรงนั้น
ไปของเล่นนะ
เอาอีกตัวหนึ่งไหม